กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับซ่อง แม่น้องน้ำผิงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยตอนนี้ทาง แม่น้องน้ำผิงกำลังจะออกไปเฮ็ดเวียกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยเดี๋ยวครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนสิตกมาอีกแล้ว โดย ตอนนี้ก่อนจะออกไปเวียกกะ สิพานทั้งหั่นสาวอันลานสาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหั่นค่าน้องบิวดี้เนาะ โดยก็มีทั้งเอื้อยเพิ่นฝากเงินมา ให้สบุญไปซื้อเครื่องซอยน้องบิวดี้เนาะไปซอยผู้คนเพื่อนพี่น้องเอ้ย สิได้อย่างแน่เนาะทางห้านเพิ่นมีครบเบิดแล้วบ่เนาะโดย ตอนนี้กำลังสิมาฮอดห้านของน้องบิวดี้ แล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ <coughs> อืมไก่เด็กเพิ่นนะว่าตรงนี้เอ้ย โดยเพิ่นกำลังเชื่อมเด็กเนาะ โอ้มาครบเซฟ ป้าบุญลานสาว โอเคมาฮอดที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้สิลงไปหาเลือกเครื่องก่อน ป้าเพิ่นมาพ่นสีพอ โดยตอนนี้มาที่เรียบร้อยแล้วคุณน้องวิวดี้ได้มาลัดป้า เอ้าลานสาวข่อย กำลังเชื่อมหลังคา เดี๋ยวมองกระเถิบออกมา ถ้าบ่ถ้าบ่มีหมองนี่กับฝนตกมากอะเปียกเปียกเบิดเราอะ อืมเอ้าสาวทองมาแต่เช้าแท้นี่ โดยเธอจ้าก็ดู จ้าโอ้ผลทางสาวเงินกับแม่ค่าเพิ่น โอ้เนาะ <coughs> อืมโอ้ยอยากกินโอมตินเด้
อยากคือกัน
เนาะ เท่าไรนี่นะ
ห้า โกโก้นะ
คิดว่าหาพันนะเห็นเลขหาเชียว
ปลายมันหาพัน
ปลายมันบ่
แมน
อ๋อ
อันนี้ปลายอันนี้ อันนี้ต้นมัน
อันนี้ก็หาสิบหาบ่นี่ก็
แมนหาที่หา
นี่อมตินนี่โกโก้ อื
อันนี้กาแฟ
ม <laughs> กาแฟ
ตัวนั้นก็กาแฟทางดุม เธอลืมเลยอย่างมาเอาเงินบิวอยากกินกระแลมเหมือนว่า
อ๋อ
กินแต่เช้าได้ลูกกินข้าวกันด้วย แม่ก็อยากคือกัน
โอ้ทางสบายเพื่อนเพื่อน
จะได้นะ
โดยสบายดี
นี่
ป้าสิมาอุดหนุนอย่างเด้เนาะ
เจ้าของห้านอยากอีกแล้ว
ยังเข่า ผักแท้นี่
โดย
อันนี้บ่
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เจ้าเจ้าข้าวเหนียว
อ
จ้าก่อนจ้าก่อน
ถุงละหาโลก็ถุงละโล
ืม อันข้าวข้าวเหนียวเจ้าสมน้อยเท่าไหร่นะ
น้อยคุณบ่
แมน
อันถุงละโลเห็นบ่
ทงทงหาโลดิ
ถุงหาโลนี่แสนสิบพัน
แสนสิบพัน
โดยอ้าวแสนสิบบ่แม่
อ๋อมันสิถือกว่าข้าวเจ้าได้เนาะ
แม่อันนี้แสนสิบห้า
ข้าวเจ้าเท่าไหร่ก็ เอากี่คือเจ้าบอกว่าแสนเช้ามันนะ
อ่ะ
เพิ่นเพิ่นนั่นเบิดแล้วตอนนั้นรอดนั่นเบิดแล้ว
รถ โอ้ตอนนี้เพิ่นชื่อมารถใหม่แต่เพิ่นรถพิเศษบ่
แม่
อืม
กินน้ำไหม พอกินน้ ว่าดอก
บ่ให้กินน้ำ
บ่บ่ให้กินน้ำ
สมมุติว่าหาสอบเป็นเงินเท่าไหร่ เพราะว่าข่อยบ่อยากเอาสอบใหญ่มันยกยาก ไอ้สอบข้าวเหนียวอะนะ
นี่บ่
บ่แม่นเขาต้องหาโลพุ่น
เออหาโล
อ๋อนี่บ่
โดย
ไปโลบวกเออ
แสนแสนเท่าไหร่ก็แสนสิบพัน หาสอบก็หกแสนแม่นบ่ เพิ่นมาทาง
แม่
แม่นบ่ไล่เบิ่งก่อน
เอาอันอันต้นมันก็หาหาสอบก็หาแสนเลย
อืมบัดนี้หาสอบจากโลบัดนี้
อืม
หาสอบไปหาโล
สอบละหาโลเนาะ
สอบละหาโลก็เศร้าหาโลบ่
สอบละหาโล ว่าสอบละหาโลเลย
เออสอบไปหาโล
สองสอบกระชิบเลยเนาะ สี่สอบกระเช้าก็
อืมมันสิได้น้อยกว่าตัวนั้นเนาะ
แม่น
เอื้อยเพิ่นบ่ว่าบ่เพราะว่าตัวนี้หันมันสิดีอย่างหนึงเขามันก็สิเกรดดี
เกียรติดีแล้วก็
อ่อนหอม แต่ว่ามันก็สิง่ายเวลามันไปทางยากเดี๋ยวเฮายกไปง่ายตัวนี้
เขา
อ่ะเอาตัวนี้นะหาสอบ
เอานี่บ่
โดย
น้ำบ่มีโตนั่นหรือบ่
ใช้สบายเท่านี้บ่ อยู่พุ่นเลยค่ะ
หืม
อยู่พุ่นยังบ่ได้มา
เอาตั้งไว้ก่อนเด้อข่อยยังบ่ได้เอาแต่เท่านี้เลย
บ่
<laughs> เลย
อันนี้ก็เช้าฮะ
อืม
สี่สิบสี่สิบห้าโล
พอดีเลย
เออพอดีชิว่าอ่าอุดหนุนหลานสาวเลยแซ่บบ่ลูก เย็นแค้ว อืม
พอดีหาพอดี
เลยพอดีทางสบุญว่าสิซื้อสอบใหญ่บางทีทางครอบครัวเพิ่นหันบ่มีผู้ใหญ่ยกเนาะมีแต่เด็กน้อย เอาตัวนั้นคือบ่คือกันสบาย
อันเดียวกันแต่ว่า
อันเดียวกัน
ตัวเดียวเหมือนกัน
มันเปลี่ยนกัน
อืมแต่ตัวนี้มันสิเกรดดีกว่าตัวที่เฮาซื้อไปให้เอ้าเฮียซ้ำดานสาวข่อย
ล้างน้ำกินลูก
แล้วมันก็สิขาวอ่อนเนาะ หาสอบ แล้วก็ไปไปเบิ่งให้สิพาข่อยไปเนี่ย
โอ้ย ชอบหาแสนหาสิบ
โดยมาเลยมาเลย หาแสนกับหาสิบพันกีบ
อืม
แม่นบ่
เอาอันสิบพันนี่กะ
เอา
แม่นอยู่
สามบุญให้เลื่อนได้กินอีกตะกี้ผมเว่าได้เนาะ
เรื่องกันนี้ละ
โอ้ยแม่ค่าโกง
ชี่
ค่ะ
บ่ได้
ทางย่างก็
เป็นว่าเป็นว่าหกแสนคนว่า
ไข่เออมีมีมีไข่ผมเนาะเอาไข่แตะหนึ่งแตะเท่าไหร่นี่
โดย หกสิบ สิบ
แตะหกสิบ ต่อลงบ่ได้บ่จากหาสิบเก้า
มีแต่ขึ้น ไม่ได้ไปสิเพิ่มมาแล้ว
อืม
ใช้อันขายเขามีบ่
นี่ในทางลมเนี่ย
อ่ะ
รวมไหน
ตักกันขายกันนี่ตัก
จะไปซื้อไข่เจ้าอันว่าขอซื้อไปกินข้าวอาหารตามสั่งสบายบางโคงนะขอซื้ออันว่าแตะแตะเป่า
อากินน้ำโอ้ยเนาะเว้าแล้วก็เช้านี่ของข่อยก็มีสองอัน
จุดไฟดิ
เพื่อนน่ะบ่ได้จุดยังบ่ได้จุด
เก็บไว้เด้อ
บ่ห้านอาหารตามสั่งไปเอารถเขาเจ้าบางทีซื้อหาพันบักกะลายนึง
เออได้ช่วยไว้เนาะ
มองโค้งอ่ะเด้อ
เจ้าล่างนะบ่ ขาย
บ่
ลูกบ่แม่นลูกให้ข่อยกิน
มาตักเอา
ยังก็
น้องวิวมาให้แม่กิน ก็เลยว่าจะ
ให้แต่แม่อ้วนบ่
ล่างนะบ่
บ่ลูกป้าบ่ได้แพงบ่ลูก แม่ค้าเพิ่นบ่มีแตะมัดให้เฮา
มามั่งเอาน้ำหนีได้บัด
มามากกับตัวนี้ ซื้อไข่
เพื่อนมีสองอัน
บ่ไปห้านอาหารตามสั่งนะมองโค้งนะข่อยเคยซื้อตลอด โอ้สบายมัดไข่เป็นเนาะ
แม่นตอนแรกเขาก็มัดบ่ได้เป็นได้มาเห็นเพิ่นมัดเออคือง่ายแต่ว่าคิดในใจ
อืม ตะกี้ข่อยสอดสอดไปสอดมาไข่ตกแตกเป็นแผงวะ
มีขวบบ้างอีก โซสีโชว์สีมือเด้
อืม
ใครเตะขวดใครว่าได้
โซสีมือ ไข่หกสิบ
มาทำแม่มาไป
มาเฮ้ยกินน้ำกัน
บวกขีดเด็กน้ำไม่เด้อ
โอ้ย
เงินเกินเงินบ่พอเฮ็ดอะไรนี่ นี่เด้พวกมันมีอย่างได้มีราคาได้ได้นี่สบาย
เป็นหกแสนหกแสนสิบบ่
เออราคาเดียวเบิดไป
ต้มยำกุ้งซะ
ยำกุ้งแสนแสนหนึ่ง
โดยเอาต้มยำกุ้งนี่นี่นี่ตัวตัวสีแดงนี่
แดงบ่
เนาะ
นี่
เนาะ
เลย
อะไร
โดย
แสนหนึ่ง
เป็นเท่าไรแล้วลายองดูหันเงินข่อยพ่ออยู่บ่
หก
คิดไปนะ
ปลากระป๋องแพ็คหนึง
แสนหกแสนสิบเป็นเจ็ดแสนสิบ
เอาเอาปลากระป๋องแพ็คหนึง
แพ็คหนึ่งเท่าไรก็บาง
เก้าสิบ
เอาบ่
ขายไข่แล้วก็หาสิ
อืม
อย่าป้าอย่าป้าเว้ย
โอ้ยตะกี้ห้าสิบห้าบ่บัดนี้มันขึ้นบ่ขึ้นน้ำเงินบ่
ขึ้นตามเงิน
อืมขึ้นตามเงิน
ถ้าถ้าเงินลงกะอันช่วงนี้ยังบวชกับบ่ได้คือเราอยู่ได้
แมน มาแต่ละมือเครื่องมันบ่ได้เคลื่อนคือกัน เครื่องขึ้นเครื่องลง มันขายตามเฮาซื้อมา อืมโอ้ย ใครโทรมาบัดนี้
เก้าสิบ
ไล่ มีข้าวหาสอบเนาะ มีไข่มีมี
ไข่
ปลากระป๋องเตะ ปลาปลาเสาเงินพาข่อยเลาะสบายไป
จะยังอยู่บ่จ้ะขอยก็บ่อะไรได้จ้ะเออ
เบิ่งก่อนมา <laughs> บ่ไล่ก่อนว่าเท่าไรแล้ว
อะไรกันบ่
แม่นว่าว่าตอนนี้ข่อยชื่อไปหันว่าเท่าไรแล้ว
ประมาณเจ็ดแปดนี่แหละแบบว่า
หันเจ็ดแปด
แบบว่าแปดแสนแต่ว่าข่อยไล่เบิ่งในนี่ก่อนบางทีสมองข่อยมันบ่ดีเด้
เออจะมองหน้าเรือนบ่
มีนี่แสนหนึ่งเนาะ
โดย
มาไล่บังก่อนซื้อสั่งสั่งบัตรบ่มีเงินพอยังนะ
แปดแสนปะ
แล้วก็ ไข่หกสิบเนาะ
ไข่หกสิบ
ที่ขายหาสิบหามันนี่ขึ้นหกสิบมันคือขึ้นบ่
อันนี้ เก้าสิบเนาะปลากระป๋อง
มาถามข่อยได้ข่อยเออน้ำได้ข่อยนะ ข่อย
เออฟองเก้าสิบ ห้าแสนห้า
อะไรวะ
ไม่ยังคือไปยังเหลือหาพัน
ข่อยไล่ผิดแล้วข่อย ข่อยไล่เบิ่งนั่นข่อยว่าแปดแสนข่อย
เออแม่นแปดแสน
แปดแสนถ้วน
แม่นบ่
แม่น
เอาเข่ากะห้าแสนห้าเดี๋ยวมาใส่กับอัน
อ๋อ
มาม่าเป็นหกแสนห้า
แมนหกแสนห้ามาใส่กับอัน
หกสิบ
หกสิบนี่ก็เป็น
โอ้ยเคยคิดเอกน้ำมือเหรอวะไอ้เนี่ย
แม่นอยู่ได้ป้า
แปดแสนข่อยไล่เบิ่งอ่ะ
เออเป็นแปดแสนบ่
แปดแสนถั่ว
โดย
อืมไปจะไปพาเขาลองกันวันนี้ อืม
นางได้มาพี่
เนาะวันนี้ แปดแสนยังเหลืออีกงบ <coughs> เอา
โอ้แต่สีเงี้ยแล้วป้ายังบ่ได้กวด
เอานุ่มนี่สบายนุ่มแพ็กน้อยนี่ เอาเปรี้ยวกับนมผสมกันกับตัวตัวนี้ ตัวยังเออ นั่นแหละ เปรี้ยวแล้วก็ ซื้อ ขนมมันว่านั่นได้ขนมไข่อันชบสิพันเด้
ฟังนี่
ทางนั้นบอกไปพุ่นโค้งพุ่น <coughs> เป็นนัวให้ข่อยเด้อจักถุง
ปิ้งนัวเอาเงินปิ้งนัวถุงนึง
ถุงชิมหาเด้อ จะเป็นถุงชิมหาเด้อถุงชิพันบอกก่อนเลย เอาตัวนี้หาอัน เอาซับสีเด้อให้ข่อย
กระจองยาวบ่
<coughs> โดยจองเงาได้จองฉันยันตักบ่ถึง
เท่าไรเท่าไรกับศพนี้ สิบพัน
ทั้งหมดทุกสีบ่
มันมีสามสี
นั่นแหละเอาตามนั้นเลย
จะบุญเอาไปงวดบ่เอาพริกความบ่
ฮะ
เอาพริกกับ
ขายได้ได้เอาพริกนะ
แบบตำกินได้เลยนะ
แล้วแต่เจ้าสิอยากได้แต่ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ด
มีถุงพริกพันกับมี
ถุงสิบพัน
อืมเอาถุงหนึงถุงสิบพัน
เอาถุงเนาะ
เลย
กระเทียมเด้
ถามต่อได้เลย
เอาเป็นนัวมาอยากทำพริกพริกได้อยากกระเทียมบัดนี้
เอาตำหุ่ง
<coughs>
ตำหุ่งได้
อืมเอามามาสับเทียมถุงหนึ่ง
เทียมสองเป็นยังมันเป็นสิบพันเลย
สันใดได้คืบจะเอาศอกมาเลย
แม่
บ่ไอเอาเกลือถุงหนึ่ง <coughs>
ใช้ใช้ใช้อย่างนี้นะเป็นยังโอ้ยน่ะเป็นยัง
ไป
เกลือถุงนึง
เลยเกลือฟังหน้าเด้อเจ้า
กระเทียมถุงเดียวเลิกเพราะว่าข่อยอยากได้เกลือถุงหนึ่งมันเป็นชิป <laughs> โดยดู บ่บ่ พุ่นเกลือข่อยเห็นอยู่ผู้ใช่แหละแม่ค้าเราเป็นผ้ามุนนะผู้
อ๋ออยู่นี่เนาะ
<laughs> ถุงจะได้เกลือนะ
โอ้แต่เก่าน่ะเกลืออยู่
หาพัน
แน่ก็เข้า
พุ่นเนาะ
พอดีเนาะ
กันได้ชิป
สิบพัน เป็นนัวหกพริกโอ้ยเนาะ
อ่า เครือไอ้เงินมันจำกัดไปเป็นชื่อได้อยู่ได้กิน
กินกับข้าวได้แหละนี่
เรื่องเขาเลย แม่นนะ มีปลาปองปลาแปงอีก
เอาดิเนาะมีซัมนี่ก็ตำแก้วกินฮะ
อืม บังดูทางเงินบังดูเครื่องข่อยมีอย่างแน่นะ
นี่ข้าวห้า
อ่า
ไข่หนึ่ง มีมีแก๊สหนึ่งปลากระป๋อง
แพ็คหนึ่ง
แพ็คหนึ่งเนาะอันนี้
นมห้า
หาซบ
นมสอง
อ
นมสืองกับมีพริกถุงหนึ่งเป็นงัวถุงหนึ่งกระเทียมถุงหนึ่ง
ม
เกลือถุงหนึ่ง
เกลือถุงหนึ่ง
ขนมขนมมีแล้วเนาะเอ็นว่าเล็กน้อยคะแนนต้อน
โดย นี่เลยเด้
อย่างน้อบัดนี้
พอดีแล้วนะ
หน่วยอ้าวโอเคสบายอยากได้หลายอยู่แต่ว่ามันงบจำกัดชื่อชิ้นหนกชิ้นแห้งให้น้องเพิ่นแน่
โดยได้ใช่ไหม เก้าแสนเก้าพัน
เก้าแสนเก้าพัน
แล้วสะท้อนเครื่องเจ้า
อ๋อเก้าตัวเก้าพันนี่มาแต่ใช่
จากแล้วเศษ
เศษน้ำมันนี่แล้วนี่
เศษตัว
อ่ะ
ขนมเด้ตัวนี้เด้
ซอยนี่
อืม
เพราะว่านี่แต่สิบสองเด้แพ็กกันสิบสองอะไรค่ะ
เบิ่งเบิ่งไม่ค่าผู้ดีวันนี้
อ่ะ
ถือกี่ดอกเพราะว่ามีแต่ม้วนพวกนี้กับแปดแสนแล้ว
เอาเบอร์เนี่ยคือประมาณ เนาะ
เจ้าถ่าคอยบอน
เอาเจะเบิ่งเจ้าไรเบิ่ง
คือกันบ่เนาะ
ไข่
หกสิบ
ไก่หกสิบ
ไข่หก
มีแสนหนึ่ง
มีแสนหนึ่ง
ปลากระป๋องเก้าสิบ
แสนหนึ่งในศูนย์กับสอง
สองตัวแหละ
เอาสองโตเนาะ
สิสิไปเอาไปซื้อสิ้นแห้งให้น้องคนพร้อมตู้เอ้ย
ปลากระป๋องเก้าสิบ
เงินงบล้านหนึ่ง
ห้าสิบตัวนี้ขนม
ห้าสิบ
บวกสี่
ซื้อ
นมสอง
เก้าสี่
เอาสี่แล้วก็บวกสิบ
เป๊ปซี่ขวดน้อยมีบ่ใช่ปะ
อันนี้สิบห้าบ่ตัวนี้ แบงนัวสิบห้าบ่
ขวดเท่าไหร่
เจ็ดพัน
ห้า
เป๊ปซี่ขวดน้อย
ห้ากระเทียม
เก้าแสนเก้าพัน
เอาเป๊ปซี่ขวดน้อยจักกันละสองขวดใส่ถุงยางใส่น้ำกวนกับขนม น้องเพิ่นอยากกินเป๊ปซี่ เอาขวดใหญ่ไปมันมันมันใหญ่โพดเอาขวดน้อยเอาสองขวด
บวกใช้สิบสี่
อาจจะทอนแสงเนาะเบิ่งยืนมุมไม่กันบัดนี้
เก้าแสนสาม
มุมนี้ <coughs> แจ้งเลย
ว่ายังเห็นไข่งามเลยเด้อเก้าแสนสามพัน
ฮะ เก้าแสนสาม
โดย
อืม อันนี้ขายอันเท่าไรนี่นะใช่ปะ
สามพัน
สามพันเอาสิบอันเท่าไรนี่
สามสิบกับสามสิบพันแล้วสามสิบพัน
หืมสามสิบพันบ่เอาสิบอัน
โดย
เลย
อาจัดไปเอาสิบอัน
เอาตัวแซ่หรือตัวบ่แซ่เนาะ
สามสิบพอดีเป็น
เอาตัวมาแช่ดะเพื่อเพื่อไปมันกับบุเย็นคือเก่า
โดยเก้าแสนห้าสิบสาม
อืม เอาหลอดน้ำพร้อมเด้อ
โดย
ทอเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
ก็
บ้านเฮาเอิ้นว่าทอ
ใช่แต่ถุงยางใส่
เออจีเด้นี่ใช้ถุงยางแต่หากไปไปต้อนน้องๆเพิ่นหม่องนั่นอีก มีลายหม่องไป
เอาทอให้ก่อนเนาะ
เนาะทอได้บ่เอาได้หลอดเอาทอ
เป็นทอน้ำได้ดิ เอาเอาขนมซบหนึงได้ไหมเราตัวเจ็ดพันน่ะ
ต่อไปใส่คันหน้าเดี๋ยวพวกแห้งไงเนาะ
ฮะมีบ่ตัวเจ็ดนะ
เจ็ดพันเจ็ดพันแม่นนี่ป้าซบหนึ่งได้ซบเจ็ด
อ่ะแม่จะเอาให้
เออ เป็นเท่าไรบัดนี้เอามา
ก็เป็น เก้าแสนห้าสิบสาม บ่อีกเจ็ดพันก็เป็นเก้าเก้าแสนหกสิบ
เก้าแสนหกสิบ
อ๋อยังเอานั่นอีกบ่
เก้าแสนหกสิบก็ยังเหลืออีกสี่สิบพอดีไปซื้อสิ้นแห้งให้น้องเพิ่นสี่สิบพัน
โดย ครบบัดนี้
โอ้ ชุมเจ้าคือขายเครื่องเป็นแท้บ่
เป็น
ติ๊กเออ
บ่เศษบ่เดือบ่
บ่ให้แบบว่าเออแบบสิว่าเชียยากับบ่ได้เอาคือเอาดิเพิ่มหัว
บ่เพิ่มได้แล้ว มันจะ
สิให้ตัดตัวนี้ออกได้
บ่
อันนี้จะให้เอาเพิ่มอย่าง
เนาะ
ให้ตัวเลขมันงามเด้
เดียวได้
อ
แบบเก้าหกืเนาะ
ม เก้าหก
ศูนย์
เก้าหกศูนย์
โอ้ยเด็กที่ออกมานี่เนาะ
เครื่อง
เก้าแสนหกสิบเต็มพอดีวะ
แม่น
ข้าวเหนียวนะหาสอบเข้ามาจะไทยเด้อเพื่อนพี่น้องเลยเพราะว่ามันทางเพื่อนของเพื่อนนั่น
เม็ดมันงามๆเลยแบบนี้
หนึ่งอ่อนหอมเนี่ยบ่ต้องห่วงว่าสบุญสิเอาข้าวขี้ไล่ด้วยว่าข้าวแดงไปให้แซ่บ แล้วก็ไอ้ มีเอาของไทยเลยพวกไข่เกรดเบอร์ยังไข่นี่
จักเพิ่นบ่ได้เขียนให้เบิ่งป่า
อืมแต่ว่าหน่วยใหญ่อยู่เนาะ
โดย
โดย
ยันเบอร์แต่เก่าเบอร์หนึ่งแน่เนาะใหญ่ชุดบ่
อาจัดบัดนี้เจ้าเชียร์ใส่ธงให้ข่อยได้ได้บัดนี้ข่อย
โดยเด้อ ใส่
ขนมกับอันว่าเป๊ปซี่เดี๋ยวใส่น้ำกัน กับนม
เจ้าของห้างกินยังกินละ ขนม
น้องบิวถ้าขอบขอบใจป้าเด้อล่ะเด้อ ป้าอยู่เพน
มาพี่
ป้าพูนเจ้าของเงินพูนเวนป้านี่ เพราะว่า
เป๊ปซี่กับนมใส่น้ำกันเนาะ
แมน
ขนมใส่ต่างหาก
อ่า เก้าแสน หกสิบพัน เพราะว่าสิไปซื้อทั้งนอกกับราคากับสูสีกันให้พี่น้องไงเขาก็ได้มาอุดหนุนน้องบิวดี้เพราะได้เงินค่าขนม เพราะได้บึ้งปึ้งหัวน้องบิวดี้ <laughs> ใครก็มีใส่น้ำกันมาได้ปะ
ปองลงก่อน
<laughs>
ใส่ก็มี
เอาใส่ถุงเดียวกันมาได้ปะ มันจะบ่เปลืองถุงเจ้า
ถุงแต่ละอย่างแม่ถุง
<laughs>
กันในหนึ่ง
ขาว
บ่เอาเอามีสวมเขาก่อนสบาย มีสวมแล้วไอ้ เอาไข่ใส่บ่ได้บ่
ได้ได้
บ่ได้เนาะพอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะไข่มาใส่นี่ได้บ่บ่ได้ดอก
เอ้าไข่มันต้องนอน
แตกพอดีบ่ อืมไข่
กวมมันบ่ได้เด้
แบบสั้นได้บ่
บ่ได้บ่ได้ไข่
อืมบ่ได้ก็เอาอีกถุงนึงจ้ะ
ไข่กินรสได้
จุมเจ้าพันมาไอ้อันนั้นจักว่ากลับกลับนั่นกลับร้านมันบ่
ขาวบ่ได้
กินข้าว บ่ได้อีก
อืม เขาซื้อถุงนี้มาไว้ละลายเพราะว่าเขาเพราะว่าเขาเอาไปบางที เขาบ่ได้จอดรถอยู่ใกล้ๆเฮือนเพิ่นใดบางทีย่างเข้าไปอีก
มันเปื่อย
ภาษีหิวประเทศที่ได้อ่านกับโพดได้เนาะ
พอไปจอดรถไว้แล้วมีย่างเข้าไปอีกบ่
มือ
แม่น
มือซื้อเครื่องมันนั่นฝนตกค่ำมันก็เลยล้างไข่มันก็เปียกๆแน่
อืม โอ้ย โอ้บัดนี้ จ่ายเงินก่อนได้เนาะ
บิวดี้เอ้ยบิวดี้บิวดี้บิวมาพี่ไว้
กินข้าวแล้วคุณตู้
ค่ะ
ไปกินข้าวแล้ว
ไปเลยอยู่คลองซอยแม่นะเว้ย
ไปอยู่คลองชาป้านะลูกตัวไหนน้องบิวหิวได้ลูก
มาเอาเงินก่อนไหม เบิ่งเด้อว่าไงแค่ป้ายใหญ่แท้นี่
ป้าเนี่ยไว้
ใช้บัตรนี่เงินตัวใดบัตรนี่ข่อยสิให้สบายบัตรนี่ ข่อยก็บ่มีเงินแท้บัตรนี่ สิได้ติดหนี้ไปจักอันนี้ <laughs> ติดบ่ได้สบายว่ะมันเช่าอยู่เพิ่นว่า
กำลังสิบอกอยู่เลย
เพิ่น เพิ่นสิเว้ากันไว้โลดเลย
แค่มาไปจักนี่กะ
เอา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 
เอาเอาเฮียน้ำบัตร
เสียชายเสียชาย
ใช่
ไปคอยไปอยู่ข้างหลังได้คอย
เท่าไหร่ก็
เก้าแสนหก
เก้าแสนหกสิบพัน
อืมอ๋อมันดีแล้วบ่
วันนี้
บ่ดี
คิดดีแล้ว
คิดดีแล้วบ่มันคิดแบบว่าคิดคิดเลยนะแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยคิดวันนี้ฮอตลาดแค่วันนี้นะ
บอกเอาอย่าคิดจ้ะพอแล้วพอแล้วจ้ะอ่ะนำก็ได้สบาย
เลย
โดย
ยอดยาวยอดได้
อืมบ่เอาบ่เอา ยังเหลือไว้สักสี่สิบพันไปซื้อสินแห้งให้น้องเพิ่น
เนาะเดี๋ยวทอนป้าก็
โดย
สี่สิบ
เดี๋ยวไปเด้ออยู่คลองเด้อ
อืม อ่ะซื้อเครื่องเกือบล้านพุ่นเด้อ ไอ้เงินคู่มือนี่เงินล้านหนึ่งนี่ได้แต่
บ่ได้ยังได้ทำนี้
โอ้ยอันนี้ก็คือว่าหลายเลย เนาะ
เครื่องของก็แพงขึ้นเนาะแต่ละมื้อ
แม่น ไปซื้อ
มันขึ้นมันลง
ไปซื้อข้าวจี่บ่นั่นก้อนหนึ่งอะไรเจ็ดพันแบบนี้ว่าสิบพันแต่ว่าพริกขึ้นราคาเพิ่นว่า ข้าวจี่ปะเต
เครื่องมันขึ้นเนาะ
แม่น ขึ้นไปเรื่อยๆคุมื้อนี่ อ๋อ นี่ก็ของเย็นกระแลม
วิวไม่ป้าได้ก็ได้ไง
อ่าตัว นี่ก็ของเย็นอันนี้ หน่อย ตู้นี่มันที่เป็นอายเหือแบบอายน้ำออกมา ของเพิ่นก็ยังมีหลายอย่างอยู่พวกแฟบพวกหยัง อันนี้ก็เป็นถุงละโลถุงเท่าไหร่สองเงินถุงละโลนี่
เก้าพัน
ถุงละซาว ถ้ามีเงินน่ะซื้อไว้เนาะแบบว่าติดกับปลากระป๋องคู่กันได้เนาะ ปลากระป๋องแพ็คหนึงแล้วก็ ข้าวสอบหนึงแล้วถุงน้อยนี่ถุงหนึง
แต่ข่อยข่อยยังซื้อมาไว้
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่หนึ่งกิน
มาไว้หุงกิน
<laughs>
ข้าวเจ้าตัวข้าวเจ้าเนาะ
แม่นก็น่าว่าได้ข่อยสิซื้อเมื่อให้น้องบิวอันให้น้องน้ำผิงอยู่ด้วยน้องบิวได้
อ่ะปะ
ซื้อมาไว้พัดให้ลูก
ตอนเรียบร้อยเนาะสี่สิบพัน
แต่ว่ายังไม่ได้พัด
โดยอ่าบัดนี้
โดย เงินป่าเพิ่นเนาะไป่ะขึ้นรถเลยบ่
อันนี้ก็
ไปไป
สิให้สบายขอบใจทั้งเอื้อยเพิ่นก่อนเพิ่นให้มาซื้อซอย
โดยก่อนอื่นก็ขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
โดย เอื้อยบิ้งกับไอ้เพชร
เอื้อยบิ๊กไอเพชรเนาะโดยขอ
โดยที่เพิ่นซอยปากกระป๋องรอบก่อน
โดยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเนาะร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเด้อเนาะที่มาอุดหนุนร้านน้องบิวบี้ถ้ามีโอกาสหน้ากะมาซื้อได้เนาะโดยราคากันเองกันเองโดย
โดย โดย กันเองขนาดเลย
กันเองขนาดเลยเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
<laughs> บอกกันเองขนาดเลย โดยอ่ะขอบใจทั้งเอ้ยวิ่งกับไอ้เพชรเนาะ
ธรรมชาติที่สุดแล้วไปซื้อหาอื่นจะว่าไปซื้อบ่ได้เด้
โดย โอ้ เอ้ยชื่อนั่นแน่พี่
แบบว่าเขาก็ว่าเราบ่ได้เจ้าก็บอกว่าถ้าคนอื่นมาซื้อเจ้าว่าเขาบ่ได้
อ๋อ มีเอื้อยข่อยเพิ่นจองปลากระป๋องซีแก๊สเดี๋ยว มือจังมือสิมาหาเนาะ
โดย
ใกล้ๆเพิ่นมาก่อน
จะพักแล้วจ้ะ
ทางเอื้อยเพิ่นสิชื่อลงไปทางปากเซ โดย
บ่
อ่ะ
อยู่ไว้อยู่พุ่น
อ่ามามามาเอาไว้ในเลยเนาะยันฝนตก
ย่างมาแล้ว
<laughs> มีเกิดคนเดียวจากท้องเพิ่น
เออเฮงๆด้วยเนาะบัดนี้
โดย อ่าตัวหวานนี่ ไปเทให้พี่น้องไอ้ทางสบายเพิ่นจัดเครื่องก่อน เพราะเพราะว่ายันฝนตกอากาศครึ้ม เพื่อไปฮอดเพราะยังได้เข่าเปียก เขาสอบใหญ่ มันยกยากอะไรเอาตัวสอบน้อยมันง่าย โดย อ่ะ มีอย่างก็ มีผู้ใหญ่เพิ่นอยากซื้อซอยเนาะเอามาอุดหนุนทั้งห้านน้องบิวดี้เพื่อนพี่น้องเลยจะสามารถติดต่อมาฝากเงินมาทั้งสบุญได้เพื่อนพี่น้องเลยโดย โอ้ขนไม่ไหวกับบ่เบิดเนาะ ได้คักดี
เลยข้างใน
เต็มแอดด้วยบ่ <laughs> อืมมุ้ยไฟไปต้องข่อยบ่ไปบ่จะทอง ฮะ
เดี๋ยวนี้มีหมองนั่งมันต้องมีหมองนั่งเลย
พอไปบ่ มุ้ยบอกนางเล่นนี่
เต็มเนาะหลังว่าบ่
กระบะเด้กระบะเองไม่อยู่
อยู่วัดอยู่วัดได้บ่เนาะ
สิแบบว่า
ว่า แบบว่าบ่ต้องมันใช้แอร์นะแบบธรรมชาติเลย
ผมนี่เขาจะเป็นลำยองอยู่แบบ
โดยโดย
คำนี้ก็เป็นละ
ไปจ้าช่วยได้คอยจะได้ไปป้าแล้วบัดนี้โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อขอบใจได้ที่ได้ขายเครื่องให้
โดยสบายดีเด้ อขอบใจหลายๆเนาะ ขอบใจทั้งป้าหลายๆเด้อ
มาซื้อที่บริการเนาะ
เออขอบใจเด้อบริการมื้อนี้
เลย
ขอบใจคือกันที่สบุญมาซื้อเนาะ
เลยบ๊ายบาย
โดย บ่ได้มีอย่างแถมบ่น้ำจิตน้ำใจแบบแถม
เดี๋ยวเจ้ากลับมาจังแถม
อืมอ่ะอ่ะยิ้มให้เบิ่งได้จ้ะผู้แต่ละคน <laughs> ยิ้มให้เบิ่งได้จ้ะ
ยิ้มยิ้มแล้วนี่น่ะ
โอ้ยิ้มแล้วว่าน่ะโอ
เวลาเจ้ามาถ่ายคลิปก่อน
้ โดยว่าจ้ะโอเควันนี้ไปก่อนวันนี้โดยโดยอ่ะสบายดีโดยโดยโดย ไปเป็นห้านแบบว่ากันเองกันเองพ่อแม่พี่น้องเลย โดย ก็ตอนนี้ทางศูนย์ก็ได้มาซื้อเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเบิดเก้าแสนหกสิบพันพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ทางเอื้อยเพิ่นให้ซื้อไปให้ทางน้อง เนาะโดยที่เป็นของไผ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปติดตามทั้งช่อง สบุญบ้านนาอีกทีหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นที่สบุญลืมบ่ได้ก็คือเอ้ยบิ้งกับไอ้เพชรเนาะเป็นเงินของเอ้ยกับไอ้เพิ่นต้องขอบคุณขอบคุณเอ้ยกับอ้ายได้ได้ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงให้สุขกายสบายใจเด้อขอให้คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะโดย เจ้าขอไอ มาให้ในวันนี้ขอให้กลับคืนหาเอื้อยกับอ้ายเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางน้องก็ขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ว่าสุทุกคนที่หักแพงช่องแม่น้องน้ำผิงแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะโดยไปแล้ว